นี่ครับ ใช้กรรไกรตัดฝาให้มันเล็กๆนะครับ ให้มันแคบๆเราจะได้เดินน้ำยาง่ายๆครับ ประกบดูนะครับ ใช้ตัวหนีบนะครับตัวหนีบ เดี๋ยวผมจัดฝาให้ตรงก่อน โอเค เนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินน้ำยาแบบใบมีดคู่นะครับ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือ เราเอา ใบเลื่อยทำใบมีดอย่างนี้นะครับ สองอัน เสียบด้านข้างอย่างนี้ เสียบ ให้ก่อน เกือบจะถึงเหรียญนะครับให้มีช่องว่างไว้สักประมาณ3นี่นะครับ 3 ถึง 4 มิลนะครับแล้วก็เอาตัวหนีบหนีบไว้ด้านบนมีด อย่าให้เลยเข้ามานะครับเนี่ยหนีบไว้อย่างนี้ สองข้างเลยนะครับ เนี่ยเสียบ ให้เหลือช่องว่างไว้ให้น้ำยามันวิ่งนะครับ แล้วก็เอา ตัวหนีบหนีบ นี่ แล้วก็ใช้สลิงนะครับ จะเลี่ยมพระต้องซื้อนะครับ สลิงแล้วก็น้ำยาเชื่อมอะคริลิก ผมดูน้ำยาแป๊บนะครับ ซื้อตามร้านเครื่องเขียนนะครับน้ำยาเชื่อมอะคริลิกกับอะคริลิก จะมีขายนะครับ เพราะว่าอันนี้มันต้องใช้นะครับไม่มีไม่ได้นะครับจะเลี่ยมพระ ต้องมีน้ำยานะครับ น้ำยากับสลิง โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีเดินน้ำยานะครับสำหรับมือใหม่ จะเน้นง่ายๆนะครับนี่ครับเสียบ เข็มไปประมาณ ครึ่งหนึ่ง ประมาณ1 เซนครับ แล้วเราก็ ค่อยๆปล่อยน้ำยา ปล่อยจะไปให้ไปทางไหนเราก็เอียงครับ เนี่ยจะเห็นน้ำยามันออกมาแล้ว ปล่อยไปเอียงมาทางนี้ นี่นะครับ นี่เราเห็นน้ำยามันวิ่งมาแล้วนะครับ มาถึงตรงนี้กับตรงนี้ เราไล่หนีบด้านบนนะครับ ค่อยๆปล่อยน้ำหนักมือ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ดันตัวหนีบเข้ามานะครับ นี่ดันตัวหนีบเข้ามาให้ติดขอบฝา แล้วเราก็เติมด้านล่าง เนี่ยน้ำยาเต็มแล้วนะครับ แล้วก็หนีบด้านล่าง เนี่ยพอหนีบอย่างนี้แล้วเราค่อยๆดึงใบมีดออกนะครับ นี่ ดึงใบมีดออกแล้วเราก็จัดตัวหนีบ ให้ดี นี่ครับจับตัวนี้ไปดี โอเคนะครับ นี่นะครับ สำหรับมือใหม่วิธีนี้จะง่ายนะครับ เป็นวิธีของอาจารย์ต้นนะครับ ต้นกรวิษณุใบมีด2ใบมีด โอเคนะครับรอให้มัน น้ำยามันแห้งสัก 5-10 นาทีนะครับแล้วเราก็มาเดินด้านหลังต่อ โอเค